สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการถอดรหัสความสำเร็จครับ รายการที่จะทำให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในการดำเนินธุรกิจกิฟฟารีนจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ และผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีน รายการในวันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามชมไฮไลท์กันครับ
สรุปให้ว่ามันไม่ได้มีอะไรมากนะคะ มันเพียงเพียงแค่จับความรู้สึกในใจของคนว่าวันนี้ถ้าจะไปชวนคนเนี่ยกลัวอะไร ทั้งคนที่ไปชวนและทั้งคนที่ถูกชวนนะคะ เพราะฉะนั้นหลักสูตรเนี้ยไม่มีอะไรมากหรอกเป็นหลักสูตรที่เมื่อกี้นี้ทั้งสองท่านก็พูดแล้วว่าตัวเราเนี่ยจะพูดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่เราไปชวนเนี่ยเขาจะพูดเองสักแปดสิบ
ก็รู้สึกประทับใจมากที่คุณหมอพูดคำนี้นะคะว่า ที่เนี่ยเนี่ยเรา เราจะให้โอกาสทุกท่านที่จะเป็นเจ้าของกิจการ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของสิ่งที่เราสร้างนะคะ ก็ มีความคิดรู้สึกว่าอืม เราไม่เคยเป็นเจ้าของกิจการ เพราะเราไม่มีเงินทุนอะไรมากขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดเอ่อเงินเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนี่ยทำให้เราสามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ ก็ลองดู คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล ทุกคนน้ำตาไหลหมดเลยค่ะ ไม่มีใครที่จะไม่ร้อง แล้วก็มีน้องอยู่คนหนึ่งก็น้ำตาก็พรั่งพรูมากคุณหมอ พรั่งพรูกันเลยว่าหยุดเขาไม่อยู่อ่ะ ต้องมีคนเอา น้องอีกคนเอาทิชชู่มาให้ และอาจารย์ทอมก็เดินมา ช่วยช่วยช่วยพูดถึงความรู้สึกตรงนี้หน่อยเลยครับ ในขณะนั้นนะคะความรู้สึกมันมันบอกไม่ถูกนั่นคือแรงบันดาลใจของของน้องคนนั้นนะคะว่าเขาคิดถึงแม่ เขากำลังจะคิดว่าต่อจากเนี้ยนะวันเนี้ย นี่คือแรงบันดาลใจที่เขาจะทำอะไรบางอย่างเพื่อแม่ของเขา
แค่ชื่อเรื่องเนี่ย สามเดือนแสน สี่เดือนล้าน มันกระตุ้นต่อมเนาะ ทุกคนอยากได้ไหม
ครับ
อยากได้
อยาก
เราก็ตั้งใจฟัง
ครับ
ก็เลยอยากให้ทุกๆท่าน ถ้ายังไม่เคยได้เข้ารับการอบรม เชิญเลยนะคะ จองไปเลย เดี๋ยวเต็มก่อนนะคะ รีบไปรับรองคุณจะได้สิ่งดีๆ
<chuckles> การทำยอด หกหมื่น การทำยอดแสนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องยากสำหรับบางคนนะครับ แต่ทั้งสองท่านคงแสดงให้เห็นว่าถ้าเราจับวิธีการพูดหรือวิธีการนำเสนอและทำต่อเนื่องตลอดเนี่ยในความเป็นจริงแล้วผลสัมฤทธิ์หรือผลลัพธ์ตัวเลขเนี่ยมันจะไม่ยากอย่างที่เรากังวล
เรื่องราวในวันนี้ครับท่านพลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรามีตัวอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จจากหลักสูตรที่เรียกว่าเป็นทางด่วนของความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจกิฟฟารีน ดังนั้นพลาดไม่ได้ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกับรายการถอดรหัสความสำเร็จครับ